สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้าครับมื้อนี้มีโอกาสนะครับถ่ายวัวลูกผสมนะครับพี่น้องครับเป็นวัวลูกผสมให้พี่น้องชาว YouTube นะครับแฟนคลับ FC นะครับของวันนี้นะครับถ่ายคลิปเดียวนะครับลงทั้ง Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็นกระดิ่งทองนะครับต้นกล้าพงศกรนะครับแล้วก็เป็นYouTube นะครับ FC YouTube นายต้นกล้านะครับ มีโอกาสเห็นวัวงามนะครับให้พี่น้องรับชมกันนะครับผู้ลางคนย่อท้อนะครับสำหรับราคาวัวในช่วงนี้แล้วก็ช่วงเศรษฐกิจนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการเลี้ยงวัวนะครับสายพัฒนาทุกคนทุกท่านนะครับตัวนี้เป็นวัวลูกผสมนะครับพี่น้องครับเป็นวัวลูกผสมเกิดจากวัวไทยใหญ่นะครับแม่เป็นไทยใหญ่ครับส่วนพ่อเป็นบราหมันเลือดสัก75นะครับแต่ว่าผลผลิตนะครับผลผลิตไม่ด้อยนะครับหรือว่าไม่แพ้สลับเลือดร้อยเลยนะครับดูพัฒนาการ สำหรับชาวเกษตรกรนะครับชาวไทยเรา ทุกวันนี้พัฒนาไปมากนะครับพี่น้องครับ นะครับดู วัวตัวนี้ครับพี่น้องครับท้องนะครับท้อง7เดือนนะครับกับเจ้าKF31 นะครับนี่คือพัฒนาการของชาวเกษตรกรนะครับพี่น้องครับนี่คือพัฒนาการของเกษตรกรทุกมือนี้โซเชียลนะครับเข้าถึง ทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็มีน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ดีๆนำเข้าจาก หลายประเทศนะครับแล้วก็มีโซเชียลให้พี่น้องรับชมกัน ทุกวันนี้ทำให้เกษตรกรชาวไทยนะครับมี วัวพัฒนาสวยๆนะครับไม่แพ้จากชาติใดในโลกนะครับพี่น้องครับ นี่ก็คือวัวลูกผสมเกิดจากพ่อ75นะครับเกิดจากพ่อเลือด75นะครับแม่เป็นไทยใหญ่นะครับแต่ว่าเนื้อหนังนี่ไม่แพ้นะครับเลือดร้อยนะครับตัวนี้ท้องแล้วนะครับกับเจ้า KF31 นะครับพี่น้องครับเลืองลึ่งสวยนะครับแล้วกกหางใหญ่ลำบึกครับพี่น้องครับเนี่ยกกหางใช้ได้นะครับไม่แพ้กับ วัวเลือดร้อยแต่ว่าวัวตัวนี้ขาดสิ่งไหนนะครับพี่น้องครับขาดสิ่งไหนสิ่งนี้นะครับแก้ไม่ยากก็คือเรื่องแข้งขาครับพี่น้องครับแข้งขานะครับแต่ว่าท้ายตรงดีนะครับท้ายไม่ตัดนะครับ แล้วก็ขาเหยียบตรงดีนะครับแล้วก็ขาหน้าตรงตะหนอกนะครับสวยพอสมควรนะครับสิ่งที่ขาดก็คือกล้าม เรื่องของความใหญ่ความโตของขานะครับพี่น้องครับ แต่ส่วนนี้แก้ไขไม่ยากครับลูกเขาออกมาเนี่ยรับประกันเลยนะครับผมว่า ไม่ด้อยเลยนะครับ หาตัวจับได้ยากนะครับวัวทรงนี้เป็นวัวลูกผสมนะครับหาตัวจับได้ยากเนี่ยหน้าโกอินเตอร์มากนะครับตัวนี้เหมือนวัวนำเข้านะครับ ล้นจากการทำเขาครับใบหูโบ๊ทนะครับมึงว่าแข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้องครับแข้งขาใส่ได้อยู่ดอกนะครับแต่พูดถึงในลักษณะรวมๆนะครับ ผมว่าไม่ด้อยนะครับแผ่นหลังนี่ล่ำบึกครับพี่น้องครับ แผ่นหลังหนามากนะครับแผ่นหลังหนานะครับ สุดยอดนะครับสุดยอด วัว ของเกษตรกรนะครับชาวไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับใบหูเนี่ย ถือว่า หาตัวจับได้ยากครับพี่น้องครับหาตัวจับได้ยากนะครับ เป็นคลิป EP พิเศษครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูผลผลิตของ KF31 นะครับที่เกิดจากแม่ลูกผสมนะครับที่มีลักษณะประมาณนี้นะครับ จะสวยจะเด็ดแค่ไหนนะครับ เนี่ยครับพี่น้องครับเนี่ย ดูลำเนื้อลำโตครับพี่น้องครับ ตัวจับไม่ยากครับพี่น้องครับสำหรับวัวลูกผสมนะครับ เนี่ยที่ยืนลักษณะนี้นะครับบ่แม่นแผ่นหลังบ่ตรงครับพี่น้องครับเนื่องจากนะครับพื้นที่นะครับพื้นที่มันค่อยนะครับพี่น้องครับ พื้นที่มันค่อยนะครับวัวกินหญ้าเป็นหลักนะครับ หญ้าเป็นหลักหัวอาหารไม่แทบไม่ได้แตะนะครับ แต่ดูความใหญ่ความโตเขาครับ งืดครับพี่น้องครับงืดครับนี่คือผลผลิตนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนาของชาวไทยนะครับเกษตรกรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับพี่น้องครับ ถึกใจฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ ถึกใจฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปนะครับของนายต้นกล้านะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับช่องน้อยๆนะครับ มีทั้งขายวัวและโชว์วัวนะครับมีทั้งควายนะครับมีทุกประเภทนะครับ เนี่ยงามป่ะครับพี่น้องครับส่วนสูงสัก140บวกนะครับส่วนสูงสัก140บวกนะครับใบหน้าโกอินเตอร์มากนะครับตัวนี้ เนี่ยพี่น้องครับลึงก็สวยนะครับมีลักษณะดีนะครับมีลักษณะดีพอสมควรนะครับ เนี่ย วัวเกษตรกรจริงๆนะครับไม่ใช่วัวฟาร์มกินหัวอาหารนี่คือแม่ของเขานะครับ เนี่ยครับนี่คือแม่ของเขานะครับ <laughs> นี่คือแม่ของเขาครับพี่น้องครับการจ่ายลูกเนี่ยดูแม่ของเขานะครับลึงสวยมากนะครับเนี่ยดุนิดนึงนะครับดุนิดนึงนะครับเพราะว่าแม่ลูกอ่อนนะครับลูกอายุ2 เดือนนะครับเนี่ยการจ่ายลูกเขาโอ้โหเด็ดนะครับเด็ดมากนะครับใช้คำว่ามากเลยนะครับเกิดจากพ่อ 75% นะครับเลือด75เกิดจากแม่ไทยใหญ่นะครับลูกผสมนะครับ เนี่ยงามบ่ครับพี่น้องครับงามบ่ครับ เนี่ย <laughs> ดุนิดนึงนะครับดุนิดนึงลูกเขาอายุ2 เดือนเด็ดมากนะครับผลงานของไอ้อันนี้เป็นลูกของตัวไหนนะครับในขอกนี่ ในขอกลูกพ่อไหนกว่าครับ
ตัวเดียวกันนี่ KS31
KF31 อ๋อเนี่ยดูพัฒนาการนะครับน้องชายเขานะครับพี่น้องครับอายุ2 เดือนแล้วครับเนาะ2 เดือนครับพี่น้องครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ไม่เอา นะครับนี่พัฒนาการลูกชายเขานะครับเนี่ยน้องชายเขานะครับอนาคตไกลแน่นอนนะครับหน้าโกอินเตอร์กว่าพี่นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นลูกของ KF31 อายุ2 เดือนนะครับพี่น้องครับนี่แม่หายน้อยนึงนะครับพี่น้องครับห่วงลูกชายนะครับลูกชายหล่อนะครับนี่ครับพี่น้องครับหน้าโกอินเตอร์มากๆนะครับเป็นไปได้อยากจูงโชว์นะครับพี่น้องครับนี่อายุ2 เดือนครับพี่น้องครับเบิ่งแข้งขาครับพี่น้องครับดูความย่นนะครับนี่คือวัวเกษตรกรนะครับก้าวไกลไปถึงไหนแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยดูความหนาความลึกนะครับดู กกหางครับพี่น้องครับกกหางดู ในเรื่องของแข้งขานะครับแล้วก็ตะหนอกนะครับสีก็ผมว่าค่อนข้างได้เลยนะครับสำหรับวัวเล็กขนาดนี้นะครับ สุดเด็ดสุดยอดได้ดีครับพี่น้องครับสุดจัดเลยนะครับเนี่ยลูกชายเขาหล่อนะครับเนี่ยนี่ครับ KF31 นะครับ เนี่ยลูกชาย KF31 นะครับ วัวอายุ2เดือนนะครับมีใบพร้อมหลอดนะครับคลิปนี้เป็น EP พิเศษนะครับคลิปนี้เป็น EP พิเศษให้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับสำหรับคลิปแรกเปิดศักราชใหม่นะครับปี 2564 นะครับ กราบสวัสดีพี่น้องนะครับกราบสวัสดีพี่น้องสวัสดีปีใหม่นะครับปี 64 นะครับพี่น้องครับ เปิดศักราชใหม่เลยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับช่วงนี้พี่น้องผู้ลางคนว่าทำไม มันคือเว้าไทยนะครับ <laughs> มันคือเว้าไทยคือเว้าลาวแกมกันนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางนะครับภาคกลางก็รับชมกันบ้างนะครับภาคอีสานจะเยอะหน่อยนะครับพี่น้องครับภาคอีสานจะหลายแน่นะครับ เนี่ยงามครับพี่น้องครับนี่คือ ผลผลิตของเจ้า KF31 ตัวผู้นะครับลูกชายเขานะครับ เด็ดบ่ครับพี่น้องครับอายุ2เดือนด้วยนี่ อายุ2เดือนนะครับ โอ้หน้าโกอินเตอร์มากนะครับหน้าสันกระดัดนะ <laughs> ลำเนื้อลำโตยาวดีครับพี่น้องครับเรื่องแข้งขาเนี่ยผมว่าเด็ดกว่าพี่เขานะครับเนี่ย นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วดุนิดนึงดุนิดนึงนะครับ ดุนิดนึงนะครับแต่ไม่กลัวนะครับเพราะว่าลูกเขาสวย <laughs> นะครับนี่คือ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับน้องสาวนะครับน้องสาว นี่คือพี่สาวของเขานะครับพี่สาวของตัวนั้นนะครับนี่ เด็ดไหมครับ วัวแม่นี้จ่ายลูกเด็ดไหมครับ หนังหนาซาใหญ่ตรงยกให้เขาครับเข้ามาหนังหนาซาใหญ่เนี่ย ดูครับพี่น้องครับเบิ้งอีหยังครับกองอญออยู่นะครับ แนวเดียวครับ <coughs> สุดยอดครับ นี่คือวัวกินหญ้านะครับพี่น้องครับ <coughs> กองอญออยู่มิตรเนื้อครับ <coughs> หนังหนาซาใหญ่ต้องยกให้เขาครับพี่น้องครับ วัวตัวนี้น่าจับตามองนะครับเดี๋ยวไล่เรียงกันดีๆ นั่นคือ พี่สาวใหญ่นะครับ นี่คือพี่สาวกลางนะครับ นั่นคือน้องไส้น้อยนะครับพี่น้องครับโอ้โหเด็ดไหมครับแต่ละตัวการจ่ายลูกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนี่คือวิวัฒนาการของเกษตรกรนะครับชาวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ สวยงามบ่ครับพี่น้องครับดูท้ายครับ ท้ายใหญ่ลำบึกนะครับนึกว่าเลือดร้อยนะครับ เนี่ย นี่คือผลผลิตของชาวบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ นี่คือชาวบุรีรัมย์ นัก breeder ในทุ่งนานะครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ นะครับ ผู้ใดมักกะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผู้ใดบ่มักกะเม่นให้กำลังใจกันนะครับ เนาะ นะครับเป็นช่องน้องใหม่ในวงการวัวครับ เป็นช่องน้องใหม่ในวงการวัวแล้วก็มีวัวขายบ้างนะครับมีวัวขายบ้างมีวัวโชว์บ้างนะครับ นี่ <laughs> ความงามนี่ล้ำไม่มีคำไหนมาเปรียบเทียบได้นะครับ สมใจยังครับพี่น้องครับ จุใจยังเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนจบคลิปครับไปเบิ่งก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปก็คือเปิดราคาวัวนะครับ ดูให้จุใจกันก่อนนะครับโอ้โห เนี่ยครับหาตัวจับได้ยากไหมครับ หาตัวจับได้ยากนะครับ เนี่ย
บาดปากแล้ววันนี้
สวยมากครับสวยมากครับ สวยมากนะครับ งามครับย้อนแสงนะครับ
ไม่ยอมเสีย
ย้อนแสง นะครับ เจ้าของเขาบอกว่านะครับหลายๆช่องนะครับมาทำการถ่ายทำนะครับมีหลายช่องแล้วนะครับมาทำการถ่ายทำที่นี่ครับที่นี่ครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับสวยมากครับ โอ้โห นะครับพี่น้องรับชมกันจุใจนะครับนี่ความอ้วนนะครับความอ้วนเกิดจากอะไรยากครับพี่น้องครับ กินจนเหลือกินจนทิ้งนะครับ <laughs> อ้วนจากหยังนะครับพี่น้องก็สังเกตเบิ่งเอานะครับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับของนายต้นกล้านะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับก่อนจบคลิปก็ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีของขวัญมาฝากพี่น้องประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ